คุณเชื่อเรื่องเมืองลับแลไหม เมืองที่ว่ากันว่าไม่มีในแผนที่ ไม่มีใครพาเข้าไปได้ และไม่มีใครที่โกหกจะได้กลับออกมาอีก ในภาคเหนือของไทยมีคำที่คนเฒ่าคนแก่เล่าขานกันว่า อย่าโกหกเวลาเข้าป่า ระวังจะโดนลับแลเอาไป บางคนเชื่อว่ามันคือคำขู่เด็ก แต่บางคนเคยหายไปจากป่าและกลับมาพร้อมเรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ เมืองลับแลไม่ใช่เพียงแค่ตำนาน แต่มันคือชื่อจริงของอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่แปลว่า ดินแดนเร้นลับ หรือเมืองที่มองไม่เห็นจากภายนอก คำว่าลับแลมาจากคำโบราณ ลับ แปลว่าหายไป ซ่อนเร้น ส่วนแลคือการมองเห็น รวมกันจึงหมายถึงที่ที่มองไม่เห็น หรือเมืองต้องห้าม แม้ปัจจุบันจะกลายเป็นอำเภอสงบสงบในอุตรดิตถ์แต่ก็ยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายความลึกลับ แล้วเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาไม่รู้จบ ถ้าคุณต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่ห้ามโกหกเด็ดขาด แม้แต่คำพูดเล็กๆ อย่าง เดี๋ยวมา ก็ไม่ได้ คุณจะอยู่รอดไหม นั่นแหละ คือแก่นของตำนานเมืองลับแล เมืองลับแลที่เราเคยได้ยินชื่อ อาจฟังดูเหมือนชื่อหมู่บ้านเงียบๆ บนดอยทางภาคเหนือ แต่ถ้าย้อนกลับไปยังรากลึกของตำนาน มันไม่ใช่แค่เมือง แต่มันคือบททดสอบ นานมาแล้ว ในช่วงที่ผู้คนยังเดินป่าข้ามจังหวัดแทนการนั่งรถ ชายหนุ่มคนหนึ่งหลงทางเข้าไปในป่าลึกทางภาคเหนือ ว่าไปแล้วก็เหมือนนิยายใช่ไหมครับ แต่คุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นกับหลายคน และมีผู้รอดกลับมาเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า เขาไม่ได้อยู่ในป่าคนเดียว ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินจนเกือบหมดแรง ไม่มีเสบียง ไม่มีน้ำ และในช่วงเวลาที่เขาใกล้สิ้นใจ หญิงสาวคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น ไม่ใช่แค่สวย แต่เธอดูแปลก ดวงตาลึกซึ้งแต่เรียบนิ่ง สีผิวขาวซีดกว่าคนเหนือทั่วไป คำพูดของเธอก็แปลก ใช้คำโบราณอย่าง เต๊อะ กาแล พ่องามเจ้า เหมือนหลุดออกมาจากอีกโลกหนึ่ง หญิงสาวบอกเขาว่า เธอจะพาเขาไปยังที่ปลอดภัย และเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น เดินตามเธอไปเรื่อยๆ ผ่านป่าไผ่ ผ่านแม่น้ำแคบๆ จนถึงหน้าประตูไม้ขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนรั้วบ้านโบราณ แต่สิ่งที่เขาเห็นหลังประตูนั้นไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดา มันคือเมือง เมืองที่ไร้เสียงรถ เสียงเครื่องจักร ไม่มีผู้ชายแม้แต่คนเดียว มีแต่หญิงสาวในชุดผ้าซิ่น นั่งทอผ้า เก็บผลไม้หรือทำอาหารเงียบๆ ไม่มีเสียงพูดดัง ไม่มีเสียงหัวเราะ และไม่มีใครมองเขาแบบแปลกใจเลย เหมือนเขาเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนั้นมาตลอดชีวิต หญิงสาวที่พาเขามาเดินนำไปจนถึงเรือนเล็กๆ แล้วพูดว่า เมืองนี้ห้ามโกหกนะเจ้า หากเจ้าไม่สัตย์ต่อวาจา เจ้าจะออกไปไม่ได้อีกเลย ฟังดูเวอร์ใช่ไหมครับ แต่ชายหนุ่มคนนั้นพยักหน้า เพราะตอนนั้นเขาแค่อยากมีชีวิตรอด เวลาผ่านไป วันกลายเป็นเดือน เดือนกลายเป็นปี ชายหนุ่มใช้ชีวิตที่นั่นได้อย่างสงบ ผู้คนดูใจดี มีระเบียบ ที่นั่นมีแทบทุกอย่าง ทุกอย่างที่ในหมู่บ้านหนึ่งควรจะมี มีแม้กระทั่งตลาด แต่เป็นตลาดที่เงียบๆ ที่ไม่มีเสียงขายของ แต่แปลกตรงที่ทุกคนเข้าใจว่าใครอยากซื้ออะไร เขาตกหลุมรักหญิงสาวคนนั้น และทั้งสองก็แต่งงานกันตามพิธีโบราณ ในงานไม่มีเสียงแตร ไม่มีเสียงดนตรี มีเพียงเสียงกลองไม้ ดังช้าๆ และคำสาบานว่าจะไม่พูดโกหกแม้แต่ครั้งเดียว เขาอยู่ที่นั่นหลายปีจนมีลูกด้วยกัน เด็กชายตัวน้อย ดวงตาสีเทาอมฟ้า ผิวซีดราวหยดน้ำค้าง ทุกอย่างเหมือนความฝัน แต่แล้วเขาก็เริ่มคิดถึงบ้าน หญิงสาวเข้าใจและบอกว่า เจ้ากลับไปหาครอบครัวได้ แต่ขอเพียง อย่าโกหก และต้องกลับมาใน 7 วัน เธอห่อเสบียงเล็กๆ ใส่กระเป๋าผ้าดิบ พร้อมกับคำเตือนสุดท้าย จงระวังคำพูดของเจ้า ชายหนุ่มเดินทางกลับบ้านเดิม แม่ของเขาเห็นลูกชายกลับมา ก็ทั้งดีใจทั้งตกใจ เพราะหายไปหลายปี แม่ถามทันทีว่า แล้วเมียเจ้าไปไหน หลานข้าอยู่ไหน ชายหนุ่มลังเล จะตอบว่าอยู่เมืองลับแล แต่ใครจะเชื่อ แม่ต้องหาว่าเขาเพี้ยน อาจหาว่าโดนของหรือหนีหนี้ เพราะเรื่องทั้งหมดมันดูเกินจริงเกินไป และแล้วเขาก็พูดคำหนึ่งออกมา คำพูดที่เปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป เมียข้าตายแล้ว จบครับ จบทุกอย่างในคำเดียว ทันทีที่เขาพูดคำนั้น อากาศเปลี่ยน ลมเงียบ เด็กน้อยที่เขาอุ้มอยู่ในแขน หายไป ผ้าห่อตัวว่างเปล่า เขารู้ตัวทันทีว่า เขาผิดสัญญา เขาโกหก และเมืองลับแลไม่มีทางกลับไปอีกแล้ว เรื่องเล่านี้อาจดูเหมือนนิทาน แต่หลายพื้นที่ในภาคเหนือยังเชื่อว่าเมืองนี้มีจริง มันไม่ใช่แค่สถานที่ แต่เป็นบททดสอบความซื่อสัตย์ที่รอคนพูดจริง และลงโทษคนโกหก ใครจะไปรู้ วันหนึ่ง ถ้าคุณหลงป่า แล้วเจอหญิงสาวแปลกหน้า เธอยื่นมือให้คุณ และพูดว่า ที่นี่ปลอดภัย แต่ห้ามโกหก คุณจะกล้าเดินตามเธอเข้าไปไหม ตำนานนี้มีการตีความหลายรูปแบบ บางคนว่าเป็นคำเตือนเกี่ยวกับคำพูด บางคนว่าเมืองลับแลเป็นสัญลักษณ์ของสวรรค์ ที่ใครมีอกุศลจะกลับไปไม่ได้ และบางคนเชื่อว่าเมืองลับแลมีอยู่จริง แต่อยู่ในมิติคู่ขนานของโลกมนุษย์ เรียกกันว่าเมืองบังบดหรือเมืองพราย ในล้านนามีนิทานคล้ายกัน ชื่อว่าเมืองแม่ไม้ ว่ากันว่าเป็นเมืองของผู้หญิงที่มีเวทมนต์ หากผู้ชายคนใดเข้าไปได้จะต้องพิสูจน์ความจริงใจและห้ามโกหก บางคนเล่าว่าเคยเข้าไปและเห็นเมืองที่งดงามจนเกินเชื่อ ประตูเมืองเปิดเองเหมือนเวทมนต์ มีเสียงเพลงแต่ไม่มีคนดีด มีคนทำสวนแต่ไม่มีเสียงตัดไม้ ว่ากันว่า ในค่ำคืนที่หมอกหนาทึบจนมองไม่เห็นปลายทาง เสียงเรียกเบาๆของหญิงสาวจากเงาไม้ อาจไม่ใช่เสียงของมนุษย์ที่ยังมีชีวิต วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับตำนานอีกบทหนึ่งของเมืองลับแล เมืองที่หลายคนรู้จักจากกฎเหล็กห้ามโกหก เมืองที่ไม่มีผู้ชายคนใดสามารถอยู่รอดได้นาน และเมืองที่ถูกปกครองโดยผู้หญิงที่ไม่มีสามี ชาวล้านนาโบราณมีความเชื่อว่า ในบางป่าบางเขา จะมีหมู่บ้านลึกลับที่มองไม่เห็น เต็มไปด้วยหญิงสาวงดงาม รูปร่างสมบูรณ์ ผิวขาวนวลราวแสงจันทร์ แต่เมื่อสังเกตให้ดี หญิงสาวเหล่านั้นล้วนไม่มีสามี บางคนพูดเสียงเศร้า บางคนมองจ้องไปไกลเหมือนยังรอใครบางคนกลับมา บางคนอุ้มลูกน้อยโดยไม่เคยพูดถึงพ่อของเด็กเลยสักคำ ผู้เฒ่าผู้แก่เรียกที่แห่งนั้นว่า เมืองแม่ไม้ เมืองที่เต็มไปด้วยหญิงที่สูญเสียชายคนรัก หรือบางตำนานบอกว่า เมืองที่มีแต่ผู้หญิงที่ไม่ต้องการผู้ชายอีกต่อไป เมืองแม่ไม้ไม่ใช่เมืองที่คุณจะหาเจอจาก Google Maps และคุณไม่สามารถตั้งใจเดินทางไปหาได้ แต่ถ้าคุณหลงทาง ถ้าคุณผิดหวังในความรัก หรือถ้าคุณหนีจากโลกที่ทำร้ายคุณ บางครั้งเมืองนี้จะเปิดทางให้คุณเดินเข้าไปเอง เล่ากันว่าชายหนุ่มคนหนึ่งอกหักอย่างหนัก จนตัดสินใจเดินเข้าป่าคนเดียว ไม่มีเป้าหมาย ไม่มี plan มีแค่เสียงในใจที่พูดว่า พอแล้วกับโลกนี้ ขณะที่เขากำลังนั่งพิงต้นไม้ใหญ่ เสียงขลุ่ยเบาๆ ดังขึ้นจากที่ไกลๆ เป็นทำนองที่เศร้าแต่งดงาม และเมื่อเขาลืมตาขึ้น เขาเห็นเธอ หญิงสาวในชุดพื้นเมือง ผมยาวดำขลับ ดวงตาเศร้าแต่เปล่งแสงราวกับพระจันทร์บนยอดเขา เธอไม่ได้พูดอะไร แค่ยื่นมือให้เขา และเมื่อเขาจับมือเธอ เขาเดินเข้าสู่เมืองที่ไม่มีชื่อ เมืองที่มีแต่หญิงสาว เมืองที่ทุกคืนจะมีเสียงขลุ่ยดังขึ้นในยามราตรี และเมืองที่ทุกชายที่เข้าไป จะค่อยๆลืมว่าตัวเองเคยมีใครอยู่ในโลกภายนอก ในวัฒนธรรมล้านนา แม่ม่ายไม่ได้ถูกมองเป็นหญิงโชคร้ายเสมอไป หากแต่เป็นหญิงที่ผ่านการสูญเสีย และได้รับพลังบางอย่างจากความเจ็บปวดนั้น แม่ม่ายในตำนานลับแล บางคนกลายเป็นผู้มีญาณ บางคนกลายเป็นผีแม่ม่ายที่คอยล่าชายหนุ่ม แต่ในเมืองลับแล แม่ม่ายคือผู้ดูแลเมือง คือผู้ถือกฎ คือผู้ที่ไม่มีหัวใจสั่นไหวอีกต่อไป อีกเรื่องหนึ่งที่เล่ากันมา คือชายหนุ่มตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่งที่มาเก็บสมุนไพรใกล้บ้านเขา เธอสวยแต่เงียบ พูดน้อยและมักหายไปในยามเย็นเสมอ ในวันหนึ่งเขาเดินตามเธอไป และพบว่าเธอเดินหายเข้าไปในหมอก เขาตามเธอไปเรื่อยๆ และสิ่งที่เขาเห็นคือ เมืองที่ไม่มีใครเคยบอกว่ามีอยู่จริง เขาใช้ชีวิตกับเธอหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาโกหก เขาบอกกับหญิงอีกคนในเมืองว่า เขาไม่มีครอบครัว ไม่มีเมีย ไม่มีลูก เขาแค่อยากลอง อยากรู้ว่าผู้หญิงคนอื่นในเมืองนี้จะสนใจเขาไหม และทันทีที่คำโกหกนั้นหลุดจากปาก เมืองทั้งเมืองก็เงียบลง หญิงสาวที่เขารักไม่มองหน้าเขาอีก ลูกของเขาหายไป และเมื่อเขาหันกลับ ทางเข้าก็หายไป เหลือไว้แค่ชายคนหนึ่งในป่ารกร้าง ที่ไม่มีใครจำได้ว่าเขาเคยมีตัวตน ตำนานเมืองแม่ม่ายในลับแลจึงไม่ใช่เรื่องของความรักที่จบไม่สวย แต่มันคือสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ไม่ลืม และผู้หญิงที่ไม่ยอมให้ใครล้อเล่นกับหัวใจอีก บางคนว่าพวกเธอเป็นผู้พิทักษ์กฎ บางคนว่าพวกเธอคือผู้พิพากษาความรักของโลกมนุษย์ และบางคนเชื่อว่าเมืองแม่ม่ายคือดินแดนสุดท้ายที่คนจริงใจจะได้รับการปกป้อง แต่คนไม่ซื่อสัตย์จะไม่มีทางรอด ลองจินตนาการว่าคุณเดินหลงทางในป่าตอนกลางคืน มีแสงสลัวของตะเกียงน้ำมัน หญิงสาวนั่งเงียบอยู่ใต้ต้นไม้ เธอหันมามองคุณพูดว่า เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ แต่ห้ามโกหก และห้ามทำให้ใครที่นี่ต้องเสียใจอีก คุณจะรับคำหรือคุณจะเดินจากไป เพราะมีคนบอกว่า เมืองแม่ม่ายยินดีต้อนรับผู้ชายที่จริงใจ และไม่เคยให้อภัยคนที่พูดโกหก แม้เพียงคำเดียว ปัจจุบันอำเภอลับแลยังมีสิ่งที่สืบเนื่องจากตำนานให้เห็น เช่น ประตูบ้านที่ปิดทึบไม่มีรั้วเหมือนป้องกันสายตาภายนอก ป้ายตามถนนเขียนว่า เมืองนี้ห้ามโกหก ขนบธรรมเนียมที่ยึดถือความซื่อสัตย์เป็นหลัก วัดโบราณกลางป่าลึกที่ชาวบ้านเรียกว่า วัดลับแล ซึ่งเชื่อกันว่าสร้างไว้สื่อสารกับเมืองบังบด บนยอดเขาที่ไร้ชื่อ ไม่มีผู้คน ไม่มีป้ายบอกเส้นทาง มีเพียงเสียงลม เสียงใบไม้ และความเงียบที่ไม่ควรมี และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในปีพ.ศ. 2518 เด็กวัดคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย กลางป่าบนภูเขาแห่งหนึ่งในภาคเหนือ หลายคนเชื่อว่าเขาแค่พลัดหลง บางคนบอกว่าเขาอาจเจอสัตว์ป่า แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่าเขาหลุดเข้าไปในเมืองลับแล เรื่องนี้เกิดขึ้นที่วัดเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ เชิงเขาที่ขึ้นชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ และความเงียบสงบที่ไม่ธรรมดา ในวัดนั้นมีเด็กวัดอายุราวๆ 13 ปี ชื่อเล่นว่าน้อย เด็กหนุ่มกำพร้าพ่อแม่ ตั้งใจเรียนหนังสือ ขยันทำงานวัด และเป็นที่รักของพระและชาวบ้าน แต่ใครจะคิดว่าวันหนึ่งเขาจะหายตัวไป กลางวันแสกๆ ต่อหน้าต่อตาทุกคน ในช่วงฤดูฝนปีนั้น พระอาจารย์สั่งให้น้อยไปช่วยเก็บฟืนบนเขาหลังวัด ซึ่งไม่ไกลจากศาลาเก็บของ เส้นทางค่อนข้างชัน มีโขดหิน และต้องใช้ความระมัดระวัง
น้อยออกเดินพร้อมกับฟักทอง เด็กวัดอีกคนอายุมากกว่าเขา2 ปี ทั้งสองออกเดินตอนสายๆ พร้อมมีดสับไม้และตะกร้า แต่หลังจากนั้นมีเพียงฟักทองที่กลับมา และที่น่าขนลุกคือ ฟักทองจำไม่ได้ว่าแยกกับน้อยตอนไหน เขาบอกว่าเดินไปพร้อมกัน หันไปอีกที น้อยก็หายไปแล้ว เขาตะโกนเรียกเสียงสะท้อนกลับมา แต่ไม่มีเสียงตอบ พระในวัดพร้อมชาวบ้านกว่า 20 คนออกตามหาในวันเดียวกัน มีทั้งจุดเทียน เดินตามทาง เรียกชื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคนถึงกับพกผ้ายันและเครื่องราง แต่ผ่านไป3 วัน 3 คืน ไม่มีร่องรอยของน้อยเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีเสื้อผ้า ไม่มีรอยเท้า ไม่มีแม้แต่เสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนจำไม่ลืม ทุกคืนจะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆจากบนเขา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย หลังเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านเริ่มพูดถึงตำนานเก่าแก่ที่เคยเลือนหายไป เมืองลับแล เมืองที่ซ่อนอยู่ในพรมแดนของโลกแห่งนี้ เมืองที่มองไม่เห็นด้วยตา และเปิดรับเฉพาะผู้ที่ถูกเลือก
คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านบอกว่า สมัยก่อนก็เคยมีเด็กหายแบบนี้ แต่ไม่เคยมีใครกลับมา และบางคนเชื่อว่า เด็กที่หายไปอาจยังมีชีวิตอยู่ แต่ในอีกมิติหนึ่ง ในปี 2525 มีชายแก่คนหนึ่งชื่อลุงภักดี ออกมาเล่าเรื่องที่เขาเคยเจอตอนเด็ก ว่าเคยหลงป่าในบริเวณเดียวกัน และเกือบถูกหญิงสาวลึกลับ พาเข้าไปในหมู่บ้านเงียบๆ เขาเล่าว่า หญิงสาวแต่งชุดโบราณ พูดช้า ตาใส และยื่นของกินให้ พร้อมพูดว่า กินซะ แล้วเจ้าจะไม่หิวอีกเลย อยู่ที่นี่กับพวกข้าเถิด ลุงภักดีไม่กิน แล้ววิ่งหนีกลับมา เขาบอกว่าถ้ากินแม้คำเดียว เขาคงไม่ได้กลับมาอีก หลายสิบปีผ่านไป เรื่องเด็กวัดน้อยก็กลายเป็นตำนาน ไม่มีศพ ไม่มีเบาะแส ไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังมีหลายคนยืนยันว่าเคยเห็นเงาของเด็กเดินอยู่แถวเชิงเขา บางคนเจอรอยเท้าเล็กๆ ทั้งที่ไม่มีใครเดินผ่านมา บางคนฝันเห็นน้อยมายืนยิ้มเงียบๆ แล้วหายไปกับหมอก นักวิชาการบางกลุ่มเสนอว่า ปรากฏการณ์นี้อาจเกี่ยวกับมิติเร้นลับ Hidden Dimensions หรือโลกคู่ขนานที่มีอยู่จริง บางช่วงเวลาหรือบางจุดในโลกอาจมีพลังสนามแม่เหล็ก หรือคลื่นที่เปิดประตูมิติขึ้นชั่วคราว ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง เด็กวัดคนนั้นอาจเดินหลุดเข้าประตูมิติโดยไม่รู้ตัว และติดอยู่ในโลกที่ไม่มีทางกลับมา
เมืองที่ไม่มีชื่อ ไม่มีพิกัด แต่ปรากฏตัวในเรื่องเล่าเกือบทุกภาคของไทย เมืองที่อาจอยู่ใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด ไม่ต้องเดินทางไกล ไม่ต้องขึ้นเครื่องบิน บางทีแค่คุณโกหกสักคำ เดินหลงป่าเพียงก้าวเดียว หรือรู้สึกหมดศรัทธาในโลกนี้ เมืองนั้นอาจเปิดรับคุณเข้าสู่ประตู ตำนานเด็กวัดหายเมื่อปี 2518 ยังไม่มีคำตอบชัดเจน แต่ในหมู่บ้านนั้นยังมีใครบางคน จุดธูปเรียกชื่อน้อยอยู่ทุกปี บางทีไม่ใช่ให้เขากลับมา แต่เพื่อบอกว่า ถ้าเธอยังอยู่ เรายังรอเธอเสมอ
ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าประตูไม้เก่า ไม่มีป้ายชื่อ ไม่มีแผนที่ แต่มีคำเตือนจารึกไว้ข้างบนว่า เมืองนี้ห้ามโกหก ห้ามเอาของติดตัวออก และห้ามเอ่ยชื่อเมืองแก่คนนอก สิ่งเหล่านี้คือคำสาบานสามประการของเมืองลับแล ข้อ 1 ห้ามพูดโกหก เสียงเดียวอาจเป็นจุดจบ เมื่อลองคิดดูดีๆ กฎข้อแรกฟังดูเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งถึงหัวใจ ในวัฒนธรรมล้านนา ความสัตย์จริงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำพูดถือเป็นสังขารเดียวที่ยากจะแก้ไข โกหกทำลายความศรัทธา ซึ่งในเมืองนี้ถือเป็นบาปใหญ่ที่สุด มีตำนานเล่าถึงชายหนุ่มที่อยู่ในเมืองลับแลหลายปี แต่วันหนึ่งเขาพูดโกหกกับลูกว่า แม่กลับมาแล้วนะ คำเดียวทำให้เมืองเงียบสงัด เด็กหายไปทันที และประตูเมืองปิดลงไม่เปิดอีกเลย นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเรียกว่า วาจาสัตย์ หากผิดเมืองทั้งเมืองจะกลืนหายทันที ข้อ 2 ห้ามนำสิ่งของจากเมืองออกมา ย่ามแห่งชะตา ในเรื่องเล่าว่าหลังเหตุการณ์คำโกหก ชายหนุ่มคนนั้นได้รับย่าม ภายในเต็มไปด้วยขมิ้นสีทองเหลืองอร่าม แต่เมื่อเขาพบว่าหนักเกินจึงโยนทิ้ง พอถึงบ้านพบว่าขมิ้นนั้นคือทองคำ และต้นขมิ้นเหล่านั้นเติบโตแทนที่ และทางกลับเมืองก็หายไป นอกจากสื่อถึงผลของการไม่ซื่อสัตย์ ยังเปรียบได้กับลาภที่หายไป และเป็นหลักฐานว่า เมืองลับแลไม่ใช่เมืองธรรมดา ข้อ 3 ห้ามเอ่ยชื่อเมืองแก่คนนอก คำสาปนิรันดร์ กฎข้อสุดท้ายดูจะลึกลับที่สุด ไม่ใช่แค่คำพูดโกหก แต่คือชื่อเมืองที่ถูกสาป ห้ามเล่าให้คนนอกฟัง เพราะหากเอ่ยออกไป เมืองอาจสูญหายจากตาใคร และประตูอาจไม่เปิดอีก บางตำนานเสริมว่า หากเอ่ยชื่อเมืองลับแลกลางป่า คุณอาจดึงดูดแรงลึกลับที่พาคุณเข้าไปโดยไม่รู้ตัว หรือกระทั่งไม่ให้คุณกลับออกมาอีกเลย ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า ประตูเมืองเปิดไม่บ่อย เปิดแค่ไม่กี่วันต่อปี บางคนว่าเป็นช่วงครบรอบวันเกิดเมือง หรือช่วงเดือนลับแลจริงๆ แต่หากผู้ที่มีเจตนาบริสุทธิ์เข้ามา แล้วรักษาข้อห้ามทั้ง 3 ข้อนั้นได้ ประตูอาจเปิดต้อนรับ แต่ถ้าคุณเต้นออกนอกจังหวะ พูดโกหก เอาของไป หรือเอ่ยชื่อเมืองแก่ใคร ประตูจะหุบทันที นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเมืองลึกลับ แต่เป็นบททดสอบ คุณจะอยู่ในโลกที่ค่าศรัทธาเหนือค่าของวัตถุไหม สมมุติว่าคุณได้เข้าไป แล้วใครเรียกชื่อเมือง หรือขออะไรติดมือออกมาสักชิ้น ทุกอย่างอาจหายไปทันที เหมือนกับคุณไม่เคยเข้าไปเลย ต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนนะครับ เนื้อเรื่องทั้งหมดนี้มีการอ้างอิง มีจริงในท้องถิ่น เรื่องนี้ไม่ได้เพ้อฝัน โรงเรียนทำเป็นกรณีศึกษาในวิชาวัฒนธรรมท้องถิ่น อ้างงานวิจัยกรมศิลป์ พบหลักฐานเมืองเก่าในพื้นที่ลับแล อุตรดิตถ์ ประติมากรรมแม่ม่ายเมืองลับแลบนซุ้มประตู สร้างขึ้นจริง เพื่อเตือนใจคนภายนอกว่า พูดโกหกคำเดียว ประตูนี้จะกลายเป็นทางออกเดียวของคุณ กฎทั้ง 3 ข้อแทบตรงกับสัญลักษณ์ในวัฒนธรรมทั่วโลก ความสัตย์เท่ากับต้นไม้แห่งชีวิต ห้ามนำสิ่งของไม่ก้าวล่วงโลกศักดิ์สิทธิ์ ห้ามเอ่ยชื่อ ยอมรับขอบเขตของมิติเร้นลับ หากฝ่าฝืน โลกที่คุณเข้ามาอาจถูกลบออกจากความทรงจำของผู้อื่น วันนี้ในอำเภอลับแล อุตรดิตถ์ มีป้ายห้ามโกหกติดอยู่ที่ซุ้มประตูเมืองจริงๆ ประติมากรรมแม่ม่ายอุ้มลู่ เตือนใจผู้มาเยือนว่า พูดโกหกคำเดียว ผลลัพธ์ไม่ใช่แค่เสียใจ แต่คือการสูญเสียทางจิตใจ แม้หลายคนมาที่นี่เพื่อกินทุเรียน ไปเที่ยวดูธรรมชาติ แต่หลังจากผ่านซุ้มประตู บางคนบอกว่า รู้สึกได้ถึงความสงบและความเงียบที่เต็มไปด้วยพลัง เมืองลับแลคือเมืองแห่งความบริสุทธิ์ คือบททดสอบของความสัตย์ ศรัทธา และการเคารพ หากคุณพร้อม ประตูเล็กๆ นั้นอาจเปิดให้คุณเข้า แต่ถ้าคุณหลุดปากหรือใจอ่อนต่อวัตถุ ประตูจะหายไปโดยไม่ให้คุณหันหลังกลับ ในโลกแห่งความจริง อาจไม่มีประตูไม้ลับแล แต่คำโกหกหนึ่งคำ ของที่เรายึดเกาะ หรือความปรารถนาที่จะเปิดเผยความลับ อาจทำให้เราลืมว่า ข้อแรกคือความจริง เมืองลับแลอาจไม่ใช่เพียงชื่ออำเภอหนึ่ง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความจริงใจ ความสัตย์ และเตือนให้มนุษย์รู้ว่า สิ่งล้ำค่าไม่ได้อยู่ในโลกวัตถุ แต่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราไม่อาจเห็นได้ด้วยตา
ใครจะไปรู้ ระหว่างที่คุณเดินป่าอยู่วันหนึ่ง หากมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามายื่นมือให้ แล้วพูดว่า ตามฉันมาเถอะ ที่นี่ปลอดภัย คุณจะกล้าเดินตามไปไหม
ในตอนต่อไป เราจะไปสำรวจว่า เมืองลับแลมีมิติคู่อย่างไร และทำไมสังคมสมัยใหม่ถึงยังคงอยู่ภายใต้คำสาปห้ามโกหก ติดตามตอนต่อไป กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งไว้เลย เพราะลับแลอาจใกล้กว่าที่คุณคิด